สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้จะพาท่านมาดูถนนตัดใหม่เมื่อกี้สถานีรถไฟสามแยกไฟฉายเนาะ อันนี้ตรงสามแยกหรือเป็นสี่แยกไฟฉายแล้ว ก็จะมาดูช่วง เวลาประมาณเที่ยงๆดูถนนขาออกดูว่าสภาพถนนเป็นอย่างไรความสวยงามถนนเป็นอย่างไรใน อี พี ที่แล้วเราดูขาเข้าไปแล้วในช่วงเย็นๆนะเนาะอันนี้เรามาดูช่วงขาออกดูว่า ถนนและความสวยงามความสะดวกสบายที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางการสัญจรเนาะ ก็ถือว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ สามารถแก้ปัญหาจราจรได้ระดับหนึ่งในระหว่างช่วงถนนจรัญแล้วก็การเข้ามาในเมืองเนาะ ก็ถือว่า ได้ก่อสร้าง เกือบสำเร็จละถ้าเดินทางไปสายสองก็ถือว่าเดินทางสะดวกเลยทีเดียวใครจะออกถนนเส้นกาญจนาหรือว่าออกทางบางแคออกไปทางพระรามสองก็สะดวกสามารถเส้นนี้ก็สามารถเชื่อมโยงต่อไปก็เป็นถนนใยแมงมุมสามารถออกไปได้ พุทธมณฑลนครชัยศรีได้นะถ้าสำเร็จแล้วก็ถือว่า เป็นถนนที่คอยอำนวยความสะดวกให้สำหรับทุกท่านสัญจรในเส้นนี้หรือไปทำภารกิจ นะครับ ในช่วงเที่ยงนี้ท้องฟ้าเราก็สีครามสีสดใสนะครับ กับการได้ดูถนนหนทางในกรุงเทพในช่วงกลางวันกับบรรยากาศในตอนเย็นก็อาจจะแตกต่างกันหน่อยเพราะว่า กลางวันก็จะ สีก็จะสวยงามกลางคืนก็ ตอนเย็นก็อาจจะมีแสงไฟก็ได้มีความสวยงามเป็นเป็นช่วงๆเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เข้ามาในเขต ตลิ่งชันแล้วเมื่อกี้อยู่เขตบางกอกน้อย ก็ถือว่าเป็นชายแดนระหว่างตลิ่งชันแล้วก็ถนน ที่เราเห็นสะพานข้างหน้านั้นก็เป็นถนน ราชพฤกษ์ที่ ตัดมาจากเพชรเกษมวิ่งออกไปทางรัตนาธิเบศร์ ถนนทางนนทนนทบุรีเนาะใครจะไป จังหวัดนนท์ไป แจ้งวัฒนะก็เส้นนี้ก็สามารถที่จะสัญจรได้สะดวกเนาะ ก็ถือว่า ถนนทุกวันนี้ก็ เป็นใยแมงมุมหมดแล้ว ถือว่าท่านหลงก็อาจจะเสียเวลาแต่คงจะไม่ ขนาดหลงทางเหมือนสมัยก่อน ก็ถือว่าบรรยากาศในช่วงบ่ายๆเลยเก็บมาฝากท่านเนาะ ครับมาชมต่อกันเลยนะครับถนนเส้น ใหม่ที่ตัดมาจากสามแยกไฟฉาย ตอนนี้แดดจ้าเลยทีเดียว วันอาทิตย์ก็มีคนออกเที่ยวเยอะหน่อยก็ รถอาจจะติดหน่อย ในบางช่วงเนาะ เมื่อกี้ผ่านปั๊มมา มีสองปั๊มด้วยกันปั๊ม พี ที แล้วก็ปั๊มปตทติดกันใกล้กันก็ รถใช้บริการเยอะก็ทำให้การเข้าออกก็มีการติดขัดบ้าง แต่โดยรวมแล้วครับถนนเส้นนี้ก็ถือว่าได้ ถ้าใครผ่านมาแล้วก็มีทั้งความสวยงามระดับหนึ่งแล้วก็การวิ่งสะดวก ทำธุระส่วนตัวก็รวดเร็วเนาะ ก็ เส้นนี้ก็ถ้าใคร วิ่งอยู่ซอยพนิชทนมาวิ่งเส้นนี้ดูก็คงจะรู้ดีว่า เส้นนี้สามารถ ย่นเวลาได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับการ วิ่งออกมา โซนด้านนอกเนาะ ก็ให้ท่านชมบรรยากาศในยาม กลางวันนี่แหละเหมือน ท้องฟ้าเองก็สีครามก็จริงแต่ก็มีเหมือนเมฆสีดำเนาะก็ เหมือนบ่ายหรือว่าบ่ายเย็นๆนี้ก็ ไม่แน่นะครับฝนอาจจะเทลงมา ให้ ความ ร่มเย็นในช่วงเย็นๆเนาะ ก็ ต้นไม้เองก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี นะครับ ให้ชมยาวๆกันเลยสำหรับถนนเส้น ตัดใหม่จากสามแยกไฟฉายที่เราได้เริ่มต้นถ่ายให้ดู ในบรรยากาศในช่วงกลางวันความสวยงามก็อีกแบบหนึ่ง ก็เห็นธรรมชาติ ในช่วงกลางวันทั้งสองข้างทางการค้าขายหรือว่าการ กิน ทานอาหารกลางวันก็เห็นรถจอดเยอะก็ทำให้ เศรษฐกิจในโซนนี้ ร้านค้าร้านอาหารเองก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีส่วนหนึ่งก็ถือว่ามีข้าง ถนนก็ยังพอมีที่จอดรถ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้บริการเนาะ นะครับ บรรยากาศใน ยามบ่ายๆนี้เรา เราไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศ มาฝากให้ดูบริบท โดยรวม แต่ถ้าเป็นกลางคืนไฟทั้งสองข้างทางก็สวยนะครับสวย สวยอีกแบบหนึ่งเลยแหละ แล้วก็ถือว่าเส้นนี้เป็นเส้น ตรง โค้งก็โค้งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้วคือเป็นเส้นตรงการวิ่งมา โดยยาวเลยมุ่งหน้า ออกมา ถ้าเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็เข้าไปทาง เพชรเกษมทางหนองแขมแต่ว่าทะลุไปที่ พระรามสองออกทางมหาชัย สมุทรสาครออกสายใต้ได้ครับถ้าถ้าออกสายแต่ถ้าขึ้นไป ข้างบนสะพานแล้วก็ วน วนซ้ายอีกทีหนึ่งก็แล้วแล้วก็ขวาก็ ก็จะออกไปทางบางบัวทองบางใหญ่ออกนนทบุรี หรือว่า วิ่งไปสักพักก็ไปออกทางบรมราชชนนีได้ถ้าเส้นตรงนี้ก็เป็นเส้นที่ไปสายสองสายสามที่กำลังก่อสร้างอยู่ช่วงนี้ ถ้าเส้นนี้สำเร็จแล้วก็ถือว่า ใครที่ไปธุระโดยตรงพุทธมณฑลหรือว่าไปนครปฐมไปกาญจนบุรีก็ถือว่าเส้นนี้ก็ สะดวกเลยทีเดียวเนาะ นี่เราเรา ได้กลับมาเล่าสู่กันฟังสำหรับ คนที่ขี่ประจำก็คงรู้ดีแล้วว่าถนนเส้นนี้เป็นอย่างไรเนาะแต่ถ้า ใครที่ยังไม่ เคยมาใช้บริการก็ จะได้ชมความงดงามในช่วงกลางวันไปด้วยบางช่วงก็รถเยอะบางช่วงไม่มีรถ ถึงช่วงนี้ระหว่าง ทำสะพานข้าม ก็รถไม่ค่อยได้ ข้ามไป สะพานไอ้ถนนสายสองเพื่อที่จะมุ่งไปสายสายสาม ถ้าถนนเส้นนี้ ถ้าสมมุติจริงๆว่าถ้าถ้าเกิดน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย เส้นนี้สามารถจอดรถได้ถือว่าสบายมากเพราะไม่ได้เป็นทางด่วนเป็นทางที่สัญจรยกระดับขึ้นมาจากข้างล่างก็เป็นลานออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับไปถือว่าไม่ ไม่ให้เกิดการ สูญเสียพื้นที่มากมายเอาพื้นที่มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งรถทั้งคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ได้ มีพื้นที่ในการ ออกกำลังกายแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเพราะว่ามันไม่มีเป็นที่ลับตาคนเวลาคนออกกำลังกายนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้ ถนนเองก็เพิ่งสร้างโดยเปิดให้วิ่งก็มาช่วงโค้งลงจากสะพานมามาเมื่อกี้เนี่ยแต่ที่จริงแล้วถนนมันจะทะลุไปถึงนู่นเลยครับถึงถึงสายสามไปเลย แต่ว่าตอนนี้เรา อาจจะให้ดูความงาม ดูว่าถนนโดยหลักที่เปิดเป็นสากลที่ เปิดถูกต้องตาม จราจรแล้วคือคือถึงตรงนี้แต่ว่าทางสายนี้ก็เฉพาะรถในในพื้นที่นะครับวิ่งกันได้อยู่ ก็ถือว่าเป็นเฉพาะพื้นที่ที่ให้วิ่งได้อยู่ เราจึงเก็บมาฝาก บรรยากาศในยามบ่ายๆกับถนนตรงนี้ก็คือถนนที่ยังก่อสร้างอยู่เนาะ ก็อีกไม่นานจะเสร็จสมบูรณ์ ก็ถือว่าคลิปนี้เอามาเล่าสู่กันฟังถนน สายทางออกระหว่างสามแยกไฟฉายหรือจรัญออกมา ช่วงระหว่างสายสองสายสามก็น่าจะพอสมควรเก็บเวลาแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกแดดแรงๆ เราตอนนี้เราก็จะถึงเป้าหมายของเราแล้วเนาะขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับพาทุกท่าน ชมความงดงามของถนนสายสร้างใหม่ที่มาจากสายไฟฉายก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ปูนปูนสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ